วันที่ 23 อากาศมหัศจรรย์ที่คุณหายใจเข้าไป เป็นไปได้ทีเดียวที่จะออกจากบ้านไปเดินเล่นในบรรยากาศตอนเช้าตรู่แล้วกลับมาเป็นอีกคนหนึ่งเลย คือรื่นรมและเคลิบเคลิ้ม เมรี่เอเลนเซส 1887 ถึง 1973 นักการศึกษาและนักเขียน ย้อนหลังไป 2-3 ปี ถ้ามีใครบอกฉันให้สำนึกรู้คุณอากาศที่หายใจเข้าไป ฉันคงคิดว่าคนนั้นท่าจะบ้า ดูไม่มีเหตุมีผลเลยว่าทำไมคนเราต้องสำนึกรู้คุณอากาศที่หายใจเข้าไปด้วย แต่เมื่อชีวิตฉันเปลี่ยนไปจากการใช้การสำนึกรู้คุณเรื่องต่างๆที่เคยไม่ใส่ใจหรือไม่เอามาทบทวนเลย กลับกลายมาเป็นปาฏิหาริย์จากที่จมอยู่กับเรื่องเล็กๆในโลกใบเล็กๆและชีวิตแบบไปวันๆของตนไปสู่การเปิดโลกและคิดถึงภาพที่ใหญ่ขึ้นและความอัศจรรย์ของจักรวาล อย่างที่นิวตันนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่กล่าวไว้ว่าเมื่อข้าพเจ้ามองดูระบบสุริยะข้าพเจ้าเห็นโลกอยู่ไกลออกไปทางด้านขวาของดวงอาทิตย์เพื่อรับปริมาณความร้อนและแสงสว่างในปริมาณที่พอเหมาะเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ถ้อยคำเหล่านั้นทำให้ฉันคิดถึงภาพที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเคยไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มีบรรยากาศคอยป้องกันอยู่รอบตัวเราและนอกบรรยากาศนั้นไม่มีอากาศหรือออกซิเจนไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ต้นไม้ถ่ายเทออกซิเจนเพื่อให้บรรยากาศของเรามีออกซิเจนเติมเต็มอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ระบบสุริยะของเราจัดวางไว้อย่างสมบูรณ์แบบและหากเป็นที่อื่นในกาแล็กซี่เราก็น่าจะถูกรังสีคอสมิกทำลายไปหมดแล้วมีพารามิเตอร์และอัตราส่วนนับพันๆที่ค้ำจุนชีวิตบนโลกทั้งหมดนั้นอยู่บนขอบเขตแคบนิดเดียวและการปรับแต่งของสองสิ่งนี้ก็น่าอันตรายเสียจนเพียงความแตกต่างนิดเดียวในพารามิเตอร์และอัตราส่วนนี้ก็อาจทำให้ไม่มีชีวิตใดอยู่บนโลกนี้ได้ ยากที่จะเหลือเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญดูเหมือนว่าได้รับการออกแบบไว้อย่างสมบูรณ์แบบได้รับการจัดวางไว้อย่างสมบูรณ์แบบจัดความสมดุลไว้อย่างสมบูรณ์แบบเพื่อเรานี่เอง เมื่อคุณเกิดความตระหนักขึ้นมาว่าเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดไม่น่าจะเป็นความบังเอิญและความสมดุลของธาตุขนาดเล็กๆทุกตัวที่อยู่โดยรอบโลกและบนพื้นโลกก็กลมกลืนกันอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อค้ำจุนเราคุณจะรู้สึกเต็มตื้นในการสำนึกรู้คุณให้กับชีวิตเพราะทุกสิ่งทุกอย่างได้เกิดขึ้นแล้วเพื่อทำให้คุณดำรงอยู่ อากาศมหัศจรรย์ที่คุณหายใจเข้าไปไม่ใช่เหตุบังเอิญหรือเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อคุณคิดถึงสิ่งที่มากมายเหลือล้น ซึ่งต้องอยู่ในจักรวาลเพื่อให้เรามีอากาศ แล้วให้คุณหายใจเข้าไป หายใจเอาอากาศเข้าไปในร่างเพื่อให้ชุ่มชื่นใจ เราหายใจครั้งหนึ่ง แล้วก็หายใจครั้งต่อไปทันที ไม่เคยคิดถึงข้อเท็จจริงเลยว่าเรามีอากาศให้ได้หายใจอยู่เสมอ ออกซิเจนเป็นธาตุหนึ่งที่มีอยู่จำนวนมากมายในร่างกายเรา ขณะที่เราหายใจเข้าไป มันก็หล่อเลี้ยงเซลล์ทุกตัวในร่างกาย เพื่อให้เรายังคงมีชีวิตอยู่ ของขวัญเลอค่ามากที่สุดของชีวิตเราก็คืออากาศ เพราะหากขาดไปเราทุกคนก็มีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่นาที แรกสุดที่ฉันเริ่มใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ ฉันใช้เพื่อเรื่องส่วนตัวอย่างที่ตนเองต้องการเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ได้ผล แต่เมื่อเริ่มสำนึกรู้คุณของขวัญอันแท้จริงของชีวิต นั่นเองที่ฉันประสบกับพลังอันสูงสุดของการสำนึกรู้คุณ ยิ่งฉันสำนึกรู้คุณยามอาทิตย์อัสดง ต้นไม้ มหาสมุทร น้ำค้างบนยอดหญ้า ชีวิตของฉันและผู้คนในชีวิต วัตถุสิ่งของทุกชิ้นที่ฉันเคยฝันถึงก็ไหลหลั่งเข้ามาในชีวิต ตอนนี้ฉันเข้าใจเหตุผลว่าทำไมทุกอย่างจึงเกิดขึ้นเช่นนั้น เมื่อเรารู้สึกสำนึกรู้คุณของขวัญอันเลอค่าในชีวิตและธรรมชาติอย่างอากาศ มหัศจรรย์ที่เราหายใจเข้าไปได้อย่างแท้จริง เราก็จะไปถึงระดับที่เรียกว่าลึกซึ้งที่สุดระดับหนึ่งของการสำนึกรู้คุณ และใครก็ตามที่ไปถึงระดับนั้นก็จะได้รับความสมบูรณ์พูนสุขอย่างเต็มที่ วันนี้ให้หยุดคิดถึงอากาศอันยอดเยี่ยมที่คุณหายใจเข้าไป ตั้งใจสูดลมหายใจเข้าออก 5 ครั้ง และรู้สึกถึงความรู้สึกที่อากาศไหลเข้าไปในกายคุณ รู้สึกถึงความสุขของการหายใจออก หายใจเข้าลึกๆ 5 ครั้งในช่วงเวลาต่างๆกันของวันนี้ 5 ช่วงเวลา และหลังจากหายใจเข้าออกครบ 5 ครั้งในแต่ละช่วงเวลา ให้กล่าวถ้อยคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณอากาศมหัศจรรย์ที่ฉันหายใจเข้าไป และรู้สึกสำนึกรู้คุณให้จริงจังที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับอากาศอันล้ำค่าและให้ชีวิตเราที่คุณหายใจเข้าไป จะดีที่สุดหากปฏิบัติการมหัศจรรย์นี้ทำนอกบ้านได้ เพื่อจะได้รู้สึกและซาบซึ้งในความยอดเยี่ยมของอากาศอันสดชื่นอย่างแท้จริง แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้จึงค่อยทำในบ้าน คุณอาจหลับตาขณะหายใจเข้าออก หรืออาจลืมตาก็ได้ อาจปฏิบัติขณะกำลังเดิน รอคิวซื้อของหรือที่ไหนเวลาใดก็ได้ที่ต้องการ สิ่งสำคัญก็คือให้ตั้งใจรู้สึกถึงความรู้สึกของอากาศที่เข้าออกร่างกายคุณ หายใจแบบที่คุณหายใจเป็นปกติ เพราะปฏิบัติการมหัศจรรย์นี้ไม่เกี่ยวกับการหายใจโดยตรง แต่เกี่ยวกับการสำนึกรู้คุณอากาศที่คุณหายใจ หากการหายใจลึกๆช่วยให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณมากขึ้น ก็ทำได้เลย ถ้าการออกเสียงเวลากล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ หรือกล่าวในใจขณะกำลังหายใจออกช่วยให้รู้สึกมากขึ้น ก็ทำได้เลย ถ้าคุณต้องการอาจทำปฏิบัติการนี้ในหลายรูปแบบในอนาคตก็ได้ โดยการนึกจินตนาการว่าคุณกำลังหายใจเอาการสำนึกรู้คุณเข้าไป และเติมการสำนึกรู้คุณจนเต็มร่างคุณด้วยการหายใจทุกครั้ง คำสอนโบราณกล่าวไว้ว่า เมื่อคนคนหนึ่งขึ้นถึงจุดที่สำนึกรู้คุณอากาศที่หายใจเข้าไปได้อย่างลึกซึ้ง การสำนึกรู้คุณของเขาก็จะไปถึงระดับใหม่แห่งพลัง แล้วเขาจะกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอันแท้จริง สามารถเปลี่ยนทุกภาคส่วนของชีวิตให้เป็นทองได้ โดยไม่ต้องพยายามแต่อย่างใด สรุปปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข 23 อากาศมหัศจรรย์ที่คุณหายใจเข้าไป 1. คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิ่งดีๆ 10 อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. 5 ช่วงเวลาของวันนี้ให้หยุดคิดถึงอากาศอันงดงามที่คุณหายใจเข้าไป ตั้งใจสูดลมหายใจเข้าออก 5 ครั้ง และรู้สึกถึงความรู้สึกที่อากาศไหลเข้าไปในกายคุณ รู้สึกถึงความสุขที่หายใจออก 3. หลังจากหายใจเข้าออกครบ 5 ครั้งในแต่ละช่วงเวลา ให้กล่าวถ้อยคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณอากาศมหัศจรรย์ที่ฉันหายใจเข้าไป และสำนึกรู้คุณอากาศอันล้ำค่า และให้ชีวิตเราที่คุณหายใจเข้าไปให้จริงจังที่สุดเท่าที่จะทำได้ 4. ก่อนหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้